ครับสวัสดีลูกๆนักเรียนนะครับที่น่ารักทุกคนนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับนะคุณครูเบสจะพานักเรียนนะครับมาเรียนในวิชาพละศึกษา นะครับ ในเรื่องของการเคลื่อนไหวเบื้องต้น นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนครับนักเรียน นะให้นักเรียน ลองสังเกตตัวเองแล้วก็นึกดูสิครับว่า ในหนึ่งวันเนี่ยนักเรียนใช้การเคลื่อนไหว ในท่าทางแบบใดบ้าง เรามีการเคลื่อนไหวแบบใดบ้าง แล้วการเคลื่อนไหวแบบใดที่นักเรียนใช้มากที่สุด นะรวมถึง นะเราทำกิจกรรมอะไรบ้าง นะเรา เวลาที่เราทำกิจกรรมเนี่ยเราใช้การเคลื่อนไหวแบบใด เป็นส่วนใหญ่ในหนึ่งวัน แล้วในชีวิตประจำวันเนี่ยนะการเคลื่อนไหวของเราเนี่ยมันหลากหลายไหม เออหนูใช้การเคลื่อนไหวแบบใดบ้างนักเรียนลองนึกภาพดู นะครับนะอย่างถ้าเกิดตามภาพที่คุณครู ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูเนี่ยภาพแรกนะที่เมาส์คุณครูชี้อยู่นะครับด้านซ้ายบนเนี่ย อันนี้ก็คือมีเด็กผู้ชายเนาะคนหนึ่ง เดินสะพายกระเป๋าเข้าโรงเรียนใช่ไหมครับ เออ ภาพที่สองภาพกลางนะเด็กคนนี้ก็กำลังนั่งอยู่กับที่ แล้วก็ยกมือ เนาะน่าจะถามคุณครูเนาะเออนะไม่เข้าใจอะไรก็ถามคุณครูโดยที่การเคลื่อนไหวยกมือ ภาพที่สาม นะ เด็กผู้ชายสองคนกำลังเล่นกีฬากันนะเตะฟุตบอลกันอยู่ นะภาพที่สี่ นะเด็กคนนี้ก็น่าจะอยู่ที่บ้านเนาะ เออช่วย ทำงานบ้านนะพ่อแม่ นะช่วยพ่อแม่รดน้ำต้นไม้ นะนี่คือทำงานอดิเรกใช่ไหมครับ และภาพที่ห้าสุดท้ายก็ กำลังนอนพักผ่อนเลย เออหลับเนี่ยห่มผ้าสีชมพูเชียว เห็นไหมเพราะฉะนั้นนะการเคลื่อนไหวเบื้องต้น ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย นะนักเรียนลองนึกดูครับนะว่าเราเนี่ยมีการเคลื่อนไหวแบบใดบ้าง แบบใดที่นักเรียนเคลื่อนไหวมากที่สุด แล้ว ในกิจกรรมต่างๆที่นักเรียนทำในชีวิตประจำวันเนี่ยนักเรียนมีการเคลื่อนไหวแบบใดบ้าง อ่าให้นักเรียนลองนึกไว้ก่อน นะครับ เรามาเข้าสู่บทเรียนนะครับนักเรียนครับการเคลื่อนไหวเบื้องต้น นะมันมีความหมาย อ่ามันมีความหมายดังต่อไปนี้ นะครับนะการเคลื่อนไหวเบื้องต้นเนี่ยก็คือเป็นลักษณะ พฤติกรรมธรรมชาติของมนุษย์ ที่แสดงการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย นะครับจากแบบหนึ่งไปเป็นอีกแบบหนึ่ง เช่น การงอพับหรือเหยียดตรงของแขนและขา การหมุนหรือ เหวี่ยงแขนขา การก้าวเดิน การวิ่งและกระโดด นะที่ทำให้ร่างกายเนี่ยมีการเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวที่ถูกต้อง จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลย ในการออกกำลังกายและเล่นกีฬา นะครับ สุดท้ายมันก็จะนำไปสู่การที่เราเนี่ยจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะครับ นะ เมื่อเรามีการเคลื่อนไหวเบื้องต้นที่ นะ หลากหลาย มีการเคลื่อนไหวเบื้องต้นนะครับที่ มีรูปแบบแบบโอ้โหเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่ง การกระโดด ซึ่ง อย่างที่บอกไปครับมันจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆในการ ออกกำลังกายและเล่นกีฬา นะเราเลยจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องมีการพัฒนาการเคลื่อนไหวของเรา ทำไมเราต้องพัฒนาการเคลื่อนไหว มันมีความสำคัญดังต่อไปนี้ครับนักเรียน การพัฒนาการเคลื่อนไหวเนี่ยมีความสำคัญในการเสริมสร้าง นะในการสร้างเสริมความสามารถของร่างกาย ให้สามารถปฏิบัติกิจกรรม ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาได้ เป็นอย่างดี โดยผู้ปฏิบัติเนี่ยจะต้องมีความเข้าใจในหลักการ และเรียนรู้วิธีการปฏิบัติ แล้วก็นำไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ จึงจะทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยพัฒนาได้ดีขึ้น นะครับ เพื่อให้การปฏิบัติกิจกรรมการออกกำลังกาย และการเล่นกีฬาเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างดี นะครับ นะ เราจึงจำเป็นที่จะต้องฝึกความสามารถในด้านต่างๆดังนี้ เพราะนั้นในสไลด์นี้เนี่ยเขาพูดถึงความสำคัญของการพัฒนาการเคลื่อนไหวครับนักเรียน นะ การที่เรา จะ สามารถปฏิบัติกิจกรรมออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาได้ดีเนี่ยนักเรียนเนี่ยจะต้องมีความเข้าใจในหลักการปฏิบัติ นักเรียนจะต้องรู้วิธีการปฏิบัติแล้วก็นำไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ คุณครูเน้นย้ำนะครับ นักเรียนต้องนำไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ต้องทำอย่างถูกวิธี ต้องทำตามหลักการให้ได้มากที่สุด สุดท้ายแล้วการเคลื่อนไหวของเราเนี่ย นะมันก็จะพัฒนาขึ้น นะครับ นะ การออกกำลังกายและเล่นกีฬา นะของเราจะมีประสิทธิภาพเนี่ยเราต้องฝึกความสามารถในด้านต่างๆดังนี้ อ่าดูเลยนะครับ มันจะมีการพัฒนาอยู่หกข้อด้วยกัน นะพัฒนาการเคลื่อนไหวของเรานะ เออข้อที่หนึ่งครับนักเรียนเราต้องพัฒนาความมั่นคงและการทรงตัวของเรา ก็คือเราต้องพัฒนากันในเรื่องของการทรงตัว นะ ถ้าเราทรงตัวได้ดีในขณะที่เราออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาเนี่ยมันก็จะทำให้ นะ การออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาของเราเนี่ย มันมีประสิทธิภาพ นะครับ นะ ข้อที่สอง เราจะต้องทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีความแข็งแรง นะครับเพราะกล้ามเนื้อเนี่ยนักเรียนครับอย่างที่เราได้เรียนในบทเรียนในเรื่องของกล้ามเนื้อไปกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นแหล่ง พลังงานนะครับที่ส่งผลให้เราเนี่ยมีการเคลื่อนไหว กล้ามเนื้อเป็นแหล่งเก็บพลังงาน นะครับ นะเช่นนักเรียนจะกระเดกระโดดจะเดิน นะจะวิ่ง ถ้านักเรียนมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง นักเรียนก็จะปฏิบัติกิจกรรมนั้นๆเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องพัฒนากล้ามเนื้อให้แข็งแรงด้วย ถ้ากล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วการเคลื่อนไหวพื้นฐานของเรามันก็จะมีประสิทธิภาพ นำไปสู่การออกกำลังกายและเล่นกีฬาได้เป็นอย่างดี นะครับ ข้อที่สามที่นักเรียนต้องพัฒนานั่นก็คือในเรื่องของการฝึกความอดทน ข้อนี้สำคัญ นักเรียนครับการออกกำลังกาย นะไม่ว่าจะ วิธีการหรือรูปแบบใดก็ตามเนี่ยแน่นอนสิ่งที่มันนักเรียนจะรู้สึกก็คือหนึ่งในเรื่องของความเหนื่อย ใช่ไหมครับเออ นักเรียนจำไว้เลยว่าทุกครั้งที่เราออกกำลังกายหรือที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเนี่ย แสดงว่าร่างกายเราได้ประโยชน์นะลูก นะครับ นะนักเรียนเลยจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องมี ความอดทน นะนักเรียนคนใดที่ปฏิบัติกิจกรรมทางกายไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาเนี่ยและเรารู้สึกเหนื่อย และเราก็หยุดการออกกำลังกายตรงนั้นเลยเนี่ย มันหมายความว่าร่างกายเราเนี่ยได้รับประโยชน์จากการเคลื่อนไหวนั้นเนี่ยน้อย นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนฝึกความอดทนนักเรียนมีความอดทนสามารถที่จะทนความเหนื่อยได้ เป็นระยะเวลาที่ติดต่อกันค่อนข้างนานเนี่ยร่างกายเราก็จะได้ประโยชน์จากการออกกำลังกาย ร่างกายเราก็จะได้ประโยชน์จากการเล่นกีฬา หรือกิจกรรมทางกายที่นักเรียนทำ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกความอดทนด้วยเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดจากการ ออกกำลังกาย จากการปฏิบัติกิจกรรมทางกายของเรา นะครับ ข้อที่สี่ครับนักเรียนนักเรียนต้องพัฒนาในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวความรวดเร็ว นะครับ นะตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าการ ปฏิกิริยาตอบสนองนั่นเองเออนักเรียนต้องฝึกความคล่องแคล่วว่องไว ต้องฝึกความรวดเร็วด้วย นะมันก็จะส่งผลให้ นะร่างกายของเราเนี่ย นะ มีความแข็งแรงได้ สามารถปฏิบัติกิจกรรมทางกายไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับนะคนไหนที่มี ความคล่องแคล่วว่องไวของร่างกายที่ค่อนข้างต่ำเนี่ย นะคนนั้นก็จะปฏิบัติกิจกรรมทางกาย นะในกิจกรรมต่างๆเนี่ย ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตรงนี้นักเรียนต้องฝึกด้วย เดี๋ยวคุณครูจะสอนว่าในแต่ละข้อเนี่ยมันมีวิธีการฝึกอย่างไร มันมีวิธีการพัฒนาอย่างไร นะครับ นะอันนี้ก็คือข้อที่สี่เนาะนักเรียนต้องพัฒนาความคล่องแคล่ว ว่องไวแล้วก็รวดเร็ว ของตัวเอง นะครับ ข้อที่ห้าครับนะสิ่งที่นักเรียนจะต้องพัฒนาการเคลื่อนไหวก็คือในเรื่องของการบังคับกล้ามเนื้อ นะ ในข้อนี้เนี่ยจะเป็นในเชิงเทคนิคแหละจะลึกขึ้นไปนิดนึง การบังคับกล้ามเนื้อของเรา นะ กิจกรรมทางกายบางกิจกรรมเนี่ยมันจะต้องใช้ความซับซ้อน ของกล้ามเนื้อในการ เคลื่อนไหวในการทำกิจกรรม อ่านักเรียนจะต้องมีวิธีการในการฝึก นะบังคับกล้ามเนื้อของเราด้วย นะครับนะถ้าเรา ใช้กล้ามเนื้อนะในการเคลื่อนไหวได้หลากหลายมิติได้หลากหลายรูปแบบ นะการเคลื่อนไหว นะของเราในชีวิตประจำวัน นะเวลาที่เราออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาเนี่ยมันก็จะ สามารถที่จะทำให้เราสนุกกันลูกเออเราจะทำกิจกรรมได้หลากหลายขึ้นเราจะไม่รู้สึกเบื่อในการออกกำลังกาย นะครับ ข้อที่หกครับนักเรียนต้องพัฒนาความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ นะครับ อ่าความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ นะเพราะว่าในขณะที่เราเคลื่อนไหวเนี่ยลูก นะกล้ามเนื้อเนี่ยนะร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนไหวใน ลักษณะทิศทางท่าทางต่างๆใช่ไหมลูกถ้าเราไม่ยืดกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเราไม่มีความยืดหยุ่น นะมันก็จะทำให้การเคลื่อนไหวของเราเนี่ย เป็นอันตรายต่อกล้ามเนื้อได้ กล้ามเนื้อเกิดการฉีกขาดเราก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แล้วเราก็ไม่สามารถออกกำลังกายได้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้น นะเราต้องพัฒนาการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อของเราด้วย นะครับอันนี้ก็คือหกข้อในเรื่องของ การพัฒนาการเคลื่อนไหวที่นักเรียนจำเป็นที่จะต้องทำ นะครับคุณครูย้ำให้อีกครั้งหนึ่งก็คือข้อที่หนึ่งเนี่ยความมั่นคงและการทรงตัว ข้อที่สอง การทำให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรง ข้อที่สามการฝึกความอดทน ข้อที่สี่ การมีความคล่องแคล่วรวดเร็วในการโต้ตอบ ข้อที่ห้าการบังคับกล้ามเนื้อและข้อที่หกความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ ข้อทั้งหกข้อนี้นักเรียนต้องพยายามพัฒนาแล้วก็ฝึก นะครับมันก็จะส่งผลให้การเคลื่อนไหวเบื้องต้นของเรามีประสิทธิภาพ นะครับสุดท้ายการออกกำลังกายและเล่นกีฬาของเรามันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ถูกต้อง ร่างกายเราก็จะแข็งแรงตามเป้าหมายที่เราออกกำลังกาย นะครับ ทีนี้เห็นไหมครับเรามาดู การเคลื่อนไหวเบื้องต้นที่ควรฝึก อ่าอันนี้เบื้องต้นง่ายๆเลยนักเรียนทำได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ นะข้อที่หนึ่ง เราฝึกได้โดยการเหยียด งอเหวี่ยง บิด ส่วนต่างๆของร่างกาย นะยกตัวอย่างเช่นการเหยียดแขนเหยียดขาตามภาพเลยนะลูกเออการงอแขน นะการงอขาเหวี่ยงแขนนะทำพร้อมกัน เออ เห็นไหมครับเหวี่ยงแขนด้วยงอขาไปด้วยพร้อมกันการบิดลำตัวเนี่ยเป็นวิธีการฝึกการเคลื่อนไหวเบื้องต้น ทุกๆการเคลื่อนไหวเนี่ยมันสามารถที่จะพัฒนา นะครับนะพัฒนาการเคลื่อนไหวเบื้องต้นของเราได้ ท่าง่ายๆนี่แหละ นะมันก็จะเป็นพื้นฐานสู่ท่ายากๆเพราะนั้นเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะฝึกได้เลย นะครับ นะ เรามาดูนะครับ รูปแบบอีก หนึ่งรูปแบบก็คือเนี่ยการงอนิ้วบางคนงอได้ไหมลองดูนะเออบางคนก็งอไม่ได้ นะงอได้แต่ว่าอาจจะงอได้ไม่เยอะอย่างเงี้ย เนี่ยฝึกฝึกกล้ามเนื้อ อ่าฝึกกล้ามเนื้อบังคับกล้ามเนื้อการเหยียดนิ้วให้ตรงเห็นไหมครับเออให้ตรง การงอตัว นั่งเป็นรูปตัว วี เลยแบบเนี้ย นะยกนะขาขึ้นมาทั้งสองข้างให้เหนือพื้น นะมือกอดอกก็ได้ลูกเออแล้วก็ให้บริเวณก้นของเราเนี่ยสัมผัสพื้น ส่วนอื่นพยายามจะให้มันสัมผัสเราก็เก่งไว้ นะเก่งกล้ามเนื้อหน้าท้องตรงนี้ก็จะฝึกได้กล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยฝึกบังคับกล้ามเนื้อ เห็นไหมครับอ่า เนี่ยฝึกดูอันนี้ก็เป็นการ ฝึกการเคลื่อนไหวเบื้องต้น ง่ายๆ ถัดไปเห็นไหมครับท่านอน นะเปลี่ยนเป็นท่านั่ง นะจากนอนเป็นนั่งอย่างเงี้ยก็จะมีการพับแขนงอแขนมีการดันตัวเองขึ้น เห็นไหมครับเออมันก็จะแต่ละท่าเนี่ยมันก็จะเป็นการฝึกการเคลื่อนไหวเบื้องต้นของเราแบบผสมผสานแบบที่เราอาจจะแบบไม่ได้รู้ตัวนะว่ามันเป็นการฝึก อ่า เพราะนั้น นะสิ่งที่นักเรียนเคลื่อนไหวอยู่เนี่ย ในชีวิตประจำวันเนี่ยเรา ควรที่จะทำให้มันถูกต้อง นะครับแล้วก็ใส่ใจมัน นะถ้าเราเคลื่อนไหวในท่าทางที่ผิดมันก็จะผิดไปตลอด สุดท้ายมันก็จะส่งผลให้การเคลื่อนไหวของเราเนี่ย ผิดรูปแบบไป นะครับเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นท่าที่สองในการ ฝึกการเคลื่อนไหวเบื้องต้นที่เราควรปฏิบัติก็คือท่านอนเปลี่ยนเป็นท่านั่ง มันก็จะเป็นการฝึกการพับแขนการงอแขนสุดท้ายก็เป็นการดันลำตัวเพื่อให้ลำตัวยกขึ้นมา เห็นไหมครับ นะ ท่าที่สามนะข้อที่สามเนี่ยก็คือท่านั่งเป็นท่ายืน มันก็จะได้ฝึกในเรื่องของการงอขา นะครับเพื่อถีบเท้านะเหยียดขาส่งตัว ของเราเองเนี่ยให้ลุกขึ้นยืน ได้ฝึกทั้งกล้ามเนื้อฝึกการทรงตัวได้ด้วย ใช่ไหมครับ อ่าเนี่ยถ้าเราลุกไม่ดีหลักไม่ดี แสดงว่าการทรงตัวเราก็ไม่ดี ดังนั้นถ้าใครลุกแล้วไม่มีการเซเนี่ยแสดงว่าเราก็ฝึกการทรงตัวของเราไปในตัวด้วย อันนี้เบื้องต้นเลยในชีวิตประจำวันเราทำกันอยู่แล้ว ใช่ไหมครับอ่า ถัดไปนะครับ เนี่ยเปลี่ยนจาก ท่ายืนหลังจากที่เรายืนเสร็จ ก็เปลี่ยนเป็นท่าเดินการก้าวขาการแกว่งแขน สลับก้าวเท้าเดิน นะครับเนี่ยก็เป็นการฝึกการเคลื่อนไหวเบื้องต้นของเรา เวลาเดินเนี่ยโดยธรรมชาตินะครับนักเรียน แขนมันจะต้องแกว่ง อ่า แล้วธรรมชาติอีกหนึ่งอย่างนักเรียนลองสังเกตดูนะลูก ทุกครั้งที่เราก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า แขนซ้ายของเราเนี่ยจะแกว่งไปด้านหน้า แขนกับขามันจะสลับกันนะลูก นะคุณครูทวนให้อีกครั้งหนึ่ง เวลาที่เราก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า แขนซ้ายของเราเนี่ยจะต้องแกว่งไปข้างหน้าอันนี้คือธรรมชาติที่ถูกต้องนะ เออ พอเราเอาเท้าซ้ายก้าวไปข้างหน้าแขนขวาก็จะแกว่งไปข้างหน้า มันก็จะสลับกันแบบนี้ มันจะไม่มีใครเดินแบบ ขาขวาก้าวไปข้างหน้าแขนแขนขวาก็เหวี่ยงไปข้างหน้าเงี้ย เออโหตลกเลยใช่ไหมเออเดินไม่ถนัดเพราะนั้นธรรมชาติเนี่ยมันสร้างเรามาอยู่แล้ว นะครับ เดินในหลังตรงนะครับเนี่ยก็คือต้องฝึกถ้าเราเดินดีเดินถูกต้องมันก็จะส่งผลให้อะไรครับเวลาที่เราวิ่งเนี่ยเราก็จะวิ่งได้เร็ว เราก็จะมีการเคลื่อนไหว ทำกิจกรรมทางกายที่มันยากขึ้น ในสเต็ปที่มันยากขึ้นเนี่ยได้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพ นะครับ นะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะเราก็จะนะพูดถึงเฉพาะในเรื่องของการเคลื่อนไหวเบื้องต้น อย่างเดียวก่อน นะครับนักเรียน นะในคลิปวิดีโอหน้านะครับ นะคลิปวิดีโอถัดไปเนี่ยเราก็จะเรียนในเรื่องของ นะการเคลื่อนไหวที่ มันซับซ้อนแล้วก็ยากยิ่งขึ้น นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับนะคุณครูเบส ต้องขอจบการเรียนการสอนวิชาพละศึกษานะครับในเรื่องของ การเคลื่อนไหวเบื้องต้นไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเราพบกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับลูก สวัสดีครับ